อ่ะทีนี้มาดูข้อ สิบเก้า นะครับ ข้อที่ สิบเก้า การเชื่อมต่อเครื่องจักรนะครับในโรงงานเข้าด้วยกันเป็นเส้นตรงปึ๊บโดยเครื่องจักรแต่ละเครื่องเนี่ยจะต้องต่อเข้ากับสายสื่อสารสายหลักเพียงสายเดียวเป็นรูปแบบการเชื่อมต่อแบบใด ทีนี้พอเราอ่านโจทย์เสร็จปุ๊บเฮ้ย มันมีเส้นหลักหนึ่งเส้น นะครับมีเส้นหลักหนึ่งเส้นและทุกเส้นเนี่ยและทุกเครื่องเนี่ยจะต้องต่อเข้ากับเส้นหลักเส้นนี้หรือรูปแบบนี้มันรูปแบบคุ้นๆคือรูปแบบที่ชื่อว่าอะไรครับ bus topology ถูกไหม bus topology แล้วกลับมามองที่ choice ปึ๊บอ้าว ไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีใน choice ไม่มี bus ทำยังไงอ่ะทีเนี้ย อ่ะจริงๆมันมีอีกชื่อเรียกหนึ่งนั่นก็คือชื่อว่าอะไรครับ line ครับ line topology หรือเท่ากับครับ bus topology คือตัวเดียวกันครับจะเรียกว่าอะไรก็ได้นะครับเผื่ออันนี้เอาโจทย์มาเผื่อนะครับเผื่อเผื่อเราไปเจอคำว่า line topology แทนคำว่า bus topology ให้เรารู้ไว้ว่ามันคือตัวเดียวกันนั่นเองเนาะ นี่ ซึ่งมันเป็นรูปแบบของบัสนั่นแหละตัวนี้อาจจะไม่ได้อธิบายเพิ่มเนาะหรือจะอธิบายเพิ่มนิดนึงอ่ะอธิบายเพิ่มนิดนึงบัสก็คือหลักๆเลยคือมีเส้นหลักหนึ่งเส้นเส้นหลักตัวนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรครับ backbone หรือแปลแปลเป็นภาษาไทยตรงๆก็คืออะไรครับกระดูกดำอ่ะ backbone ทีนี้เราสังเกตว่าไอ้พวกเนี้ยมันต่อออกจากอะไรครับต่อจากเส้นหลักไอ้เส้นต่อจากเส้นหลักตัวนี้มีลักษณะเป็นรูปของรูปตัว T ตัวนี้เราเรียกเขาว่า T connector อ่ะ T connector ทีนี้ ถ้าฝั่งเนี้ยเป็นอุปกรณ์เครือข่ายที่ให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตมาอ่ะให้อินเทอร์เน็ตมา ปุ๊บเข้าทางอุปกรณ์พวกนี้อุปกรณ์ตัวนี้อาจจะเป็นอะไรครับอาจจะเป็น hub ก็ได้ หรืออาจจะเป็นสวิตช์ก็ได้แล้วแต่เราจะเลือกใช้ แล้วปลายสายอีกฝั่งหนึ่งอ่ะฝั่งเนี้ย ทำยังไงอ่ะมันจะปล่อยโล่งอย่างเงี้ยคงไม่ได้ไอ้ปลายสายฝั่งนี้ก็มีชื่อเหมือนกันครับนั่นก็คือ Terminator ครับ Terminator ไอ้ตัวเนี้ยทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ในการดูดซับสัญญาณไม่ให้มันกระทบย้อนกลับไม่งั้นมันจะเกิดการชนกันของข้อมูลเหมือนคลื่นอ่ะเวลาคลื่นมันไปถึงปลายทางอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะกระทบกับคืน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 อย่างเงี้ยทำให้อะไรครับข้อมูลอาจจะเกิดการชนกันได้และมีโอกาสที่ข้อมูลจะสูญเสียได้นะนะครับสำหรับตัวนี้ อ่ะก็จะไว้ประมาณนี้สำหรับข้อนี้นะอ่ะต่อมามาดูข้อที่ ยี่สิบ ครับการเชื่อมต่อรูปแบบใดครับเหมาะกับการขยายเครือข่ายได้ง่ายนะครับมีสเกลงานที่ใหญ่มีศูนย์กลางนะครับสามารถตัดปัญหาแบบในเรื่องของการเพิ่มจำนวนเครื่องเนี่ยเข้ามาได้ง่ายๆเนาะรูปแบบนี้จริงๆรูปแบบนี้คือรูปแบบอะไรครับรูปแบบตัวนี้มีชื่อว่า Star ครับ Star Topology นั่นเองตอบข้อ สอง รูปแบบนี้อย่างที่บอกว่านั้นมีศูนย์กลางไอ้ศูนย์กลางตัวนี้เราสามารถเลือกใช้เป็นอะไรก็ได้เช่นสวิตช์อ่าหรือ Hub หรือใช้คอมพิวเตอร์เป็นเซิร์ฟเวอร์ก็ได้ตัวนี้คือศูนย์กลางศูนย์กลางตัวนี้ทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่กระจายไปยังเครื่องคอมต่างๆนานาที่เชื่อมต่ออยู่กับระบบเครือข่ายนี้ดังนั้นมันเป็นยังไงครับมันเพิ่มขยายได้ง่ายไหมได้ครับเนี่ยอย่างนี้เลยอ่ะเดี๋ยววาดใหม่อันนี้คือ hub แล้วกันอันนี้เป็นสวิตช์ดีกว่าอ่าสวิตช์ก่อนแล้วก็มีคอมพิวเตอร์เชื่อมอยู่อย่างนี้สมมติว่าเฮ้ยอยากเพิ่มเครือข่ายอ่ะทำยังไงดีซื้ออาจจะซื้อ hub มาอีกตัวหนึ่งก็ได้ปึ๊บเอา hub ดีกว่าเพื่ออะไรครับเพื่อมากระจายต่ออีกปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมไม่พออ่ะเชื่อมมาอีกปึ๊บอาจจะเป็นอีกหนึ่ง hub ก็ได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้เป็น hub ก็ต่อไปอีกอย่างเงี้ยเห็นไหมครับได้ดังนั้นมันง่ายแล้วก็สะดวกในการที่จะเพิ่มเครือข่ายยิ่งสเกลใหญ่เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรแต่ที่สำคัญก็คืออย่าลืมว่าไอ้ความเร็วของ hub เนี่ยจากตรงเนี้ยเห็นไหมไอ้จากสวิตช์ตรงเนี้ยในหนึ่งช่องเราซื้อสัญญาณเน็ตมาที่ หนึ่งพัน เมกก็จริงนั่นหมายความว่าทุกช่องจะได้ หนึ่งพัน เมก หนึ่งพัน หนึ่งพัน อ่ะ หนึ่งพัน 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 หมดเลยไอ้ช่องนี้ก็ได้แค่ หนึ่งพัน เหมือนกันเพราะ หนึ่งพัน ตัวเนี้ยไอ้ hub ตัวเนี้ยอย่างที่บอกอธิบายไปตอนแรกมันจะต้องมาหารถูกไหมครับ hub จะต้องมาหารนะได้มา หนึ่งพัน เต็มก็ได้ก็จริงในช่องเนี้ยแต่มันจะต้องมาหารสี่กลายเป็นเท่าไหร่ครับสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบอันนี้ก็จะเหลือสองร้อยห้าสิบตัวนี้ก็จะได้มา หนึ่งพัน เหมือนกันพอมาหารสี่ก็จะได้เครื่องละเท่าไหร่ครับสองร้อยห้าสิบเช่นเดียวกันอะไรประมาณนี้ยิ่งยิ่งนะยิ่งยิ่งถ้าเราต่อออกมาอีกอ่ะต่อจาก hub ไม่ได้ต่อจากสวิตช์โดยตรงต่อจาก hub นี่แหละต่อมาอีกหนึ่งอันใช้ hub เหมือนเดิมต่อมาปึ๊บปึ๊บมาสี่อันไอ้ช่องนี้เราก็จะได้มาเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบไอ้สองร้อยห้าสิบนี้ก็ต้องมาเท่าไหร่ครับมากลายเป็นสองร้อยห้าสิบหารสี่อีกหนึ่งรอบอย่างเงี้ยดังนั้นความเร็วเป็นยังไงความเร็วก็ต้องลดลงอีกแน่นอนนะครับประมาณนี้อันนี้คือข้อจำกัดและก็ข้อควรระวังในเรื่องของการขยายเครือข่ายไปเรื่อยๆในลักษณะนี้นะครับเนาะดังนั้นโดยสรุปแล้วข้อที่ยี่สิบครับตอบข้อสองนะครับนะ อ่ะทีนี้มาดูข้อที่ ยี่สิบเอ็ด เฮ้ยข้อที่ ยี่สิบเอ็ด การรู้เลยอะไรอ่ะอันนี้เป็นข้อซ้ำเหมือนข้อเมื่อกี้เนาะอันนี้ขออนุญาตข้ามไปนะครับอันนี้ซ้ำเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อที่ ยี่สิบสอง กันข้อที่ ยี่สิบสอง ครับแอปพลิเคชันใดครับไม่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะนะครับแอปพลิเคชันที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารมีอะไรบ้างการสื่อสารเนี่ยในในระบบต่างๆนานาในระบบแอปพลิเคชันเนี่ยมีเยอะมากๆอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราควรดูเพิ่มในเรื่องของการสื่อสารนะครับผ่านแอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยลองลองไปดูเพิ่มนะตัวเนี้ยอ่ะเรามาดูกันหนึ่ง Instagram สองอ่าหนึ่ง WhatsApp สอง Instagram ครับ สาม X สี่ Kahoot อันไหนครับที่ไม่ใช่แอปพลิเคชันสำหรับการสื่อสารนั่นก็คือข้อ สี่ ครับตัว Kahoot เพราะอะไรเพราะว่า Kahoot เนี่ยมันเป็นแอปสำหรับอะไรครับแอปใช้ในการทำข้อสอบอ่าเป็นข้อสอบที่เป็นเหมือนเกมนิดนึงแข่งกันตอบประมาณนี้ส่วนนอกนั้นก็เป็นลักษณะของการสื่อสารหมดเลยสื่อสารได้ทั้งในรูปแบบของอะไรครับ Instant นะครับ Message นั่นเองนะครับตัวนี้เนาะหรือเป็นการแชทกันเป็นส่วนใหญ่ WhatsApp ก็แชทได้ Instagram ก็แชทได้แล้วก็เป็นโซเชียลมีเดียในเรื่องของการแชร์รูปคลิปสั้นหรือวิดีโอได้นะครับ X ก็เหมือนกัน X เป็นการแชร์เรื่องของพวกข่าวสารข้อมูลต่างๆนานาก็สามารถแชร์ได้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ในในเรื่องของสื่อโซเชียลมีเดียนะครับนะอ่ะโอเคครับทีนี้ต่อมาเรามาดูข้อที่ ยี่สิบสาม กันต่อครับข้อนี้ครับถามว่า เอ ไอ ในข้อใดครับที่สามารถช่วยมนุษย์เขียนบทความได้ดังนั้นตัว เอ ไอ เนี่ยที่อย่างที่บอกไปนะครับในข้อก่อนหน้าเนาะว่าตัว เอ ไอ ในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ครับมักจะเป็น เอ ไอ ประเภท generative เอ ไอ หรือว่า เอ ไอ ที่เกิดจากการสร้างใหม่นะครับดังนั้นตัวนี้ก็เหมือนกันเป็นลักษณะของการสร้างใหม่เหมือนกันสร้างอะไรครับแต่ข้อนี้จะไม่ได้สร้างภาพนะครับไม่ได้สร้างวิดีโอหรือสร้างเสียงใดๆแต่จะเป็นการสร้างบทความสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ตอบโจทย์กับสิ่งที่เราอยากให้เขาเขียนให้หรืออาจจะสร้างสตอรี่อาจจะสร้างเนื้อเรื่องสร้างเรื่องเล่าสร้างนิทานอะไรบางอย่างให้เราก็ได้ถือว่า เอ ไอ กลุ่มนี้อยู่ในกลุ่มของ generative เอ ไอ เช่นเดียวกันนะครับโอเคครับทีนี้เรามาดูทีละช้อยกันว่าแต่ละตัวเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรนะครับเริ่มต้นจากตัวที่หนึ่งครับ Sketch อาร์ เอ็น เอ็น จริงๆไอ้ตัว อาร์ เอ็น เอ็น เนี่ยเป็นตัวหนึ่งในแขนงของเกี่ยวข้องกับสาขาของการพัฒนา เอ ไอ นะครับแต่ว่าเรามาโฟกัสที่คำแรกครับ Sketch Sketch หมายถึงว่าการออกแบบคร่าวๆใช่ไหมครับดังนั้นตัวนี้ก็เหมือนกัน เป็นลักษณะของตัว เอ ไอ ที่จะทำการออกแบบภาพนะครับ ตัวนี้นะสำหรับการออกแบบภาพอ่าภาพที่ว่านั้นก็คือพวกภาพสเก็ตภาพที่เป็นลักษณะการวาดแบบคร่าวๆ หรือเป็นลักษณะของภาพวาดนั่นเองนะครับ เราสามารถใช้ prompt หรือใช้คำสั่งในการที่จะให้ตัว เอ ไอ เนี่ยสามารถ create หรือ generate ภาพตามที่เราต้องการได้นะครับสำหรับตัวที่หนึ่งนะนะครับ ตัวที่สอง auto draw auto แปลว่าอัตโนมัติ draw แปลว่าวาดไอ้ตัวเนี้ยนะครับแปลว่าวาด แสดงว่าตัวเนี้ยมันก็ต้องเกี่ยวข้องกับการวาดหรือการสร้างเป็นภาพขึ้นมานะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้ก็ก็จริงครับอย่างที่ ตามชื่อมันเลยคือตัว เอ ไอ ตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยนะครับในการวาดช่วยในการวาดภาพนะครับ ทีนี้มันไม่ได้วาดธรรมดา มันวาดยังไงไอ้ตัวนี้ครับลักษณะของเขาคือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราวาดภาพเนี่ยมันจะมีคนที่วาดไม่ค่อยสวยนะครับ ซึ่งก็จะอาจจะเป็นส่วนใหญ่เลยก็ได้นะครับ พอเราวาดไม่ค่อยสวยเนี่ยแน่นอนครับว่าไอ้ Auto Draw ตัวนี้มันจะทำอะไรครับ มันจะทำการเสริมเติมหรือบางทีมันปรับให้เลยทำให้ภาพเราสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้นะเป็นลักษณะของการเติมหรือเสริมนะครับ ให้ ให้ภาพเป็นไงครับ ให้ภาพสวยอ่านะครับให้สวยงามเหมือนกับที่แบบเออคนที่มีความสามารถหรือมีทักษะทางด้านนี้วาดเลยนะครับ ภาพนี้สวยสามารถใช้งานได้เลย และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ นอกจากที่จะเสริมเติมแล้วเนี่ยเขายังสามารถมีการคาดนะครับ คาดเดาได้ว่า เราเนี่ยกำลังจะวาดภาพอะไรนะครับพอเขาเดาได้เนี่ยเขาก็จะวาดเพิ่มเติมให้นะครับ คาดเดานะครับ ตัวนี้คาดเดาได้แล้วก็อะไรครับ เติมให้ครับ เติมให้จนเป็นยังไงจนสวยงามนะครับ บางทีเราวาดเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยออก เอ๊ะ เราจะวาดแมวหรือเราจะวาดหมาอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นมันอาจจะไม่ได้สวยงามนะครับ เขาจะสามารถ generate หรือคาดเดานะครับ คาดการณ์จากสิ่งที่เราวาดว่าเอ้ยเรากำลังจะพยายามวาดอะไรนะ แล้วเขาก็จะสร้างให้หรือวาดให้ให้เหมือนกับสิ่งที่เราต้องการจริงๆให้นั่นเอง อันนี้คือลักษณะของ เอ ไอ ที่ชื่อว่า Auto Draw นะครับอ่ะตัวต่อมา DALL-E ครับ D A L L ขีด E ตัวนี้คืออะไร จริงๆตัวนี้ มันเป็นลักษณะการสร้างภาพอีกเหมือนกัน สังเกตว่า สาม อันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการสร้างอะไรครับ สร้างภาพได้หมดเลย สร้างภาพจากอะไรครับ จากข้อความ สังเกตว่าทั้ง สาม อันตัวเนี้ยนะครับ ทั้ง สาม อันเลยนะครับ การสร้างภาพหรือสร้างรูปภาพเนี่ยนะครับ จากคำสั่ง ดังนั้นสิ่งสำคัญหรือ keyword สำคัญคืออะไรครับ คือตัว prompt นะครับ ตัวนี้นะ prompt หรือคำสั่งนะครับคำสั่งที่จะสั่งให้เขาวาดอ่ะคือตัวสำคัญเลย ไม่ใช่ว่า เอ ไอ ทุกตัวเนี่ยจะสามารถวาดภาพได้ แล้วแบบเอ้ยด้วยด้วยด้วยคำสั่งที่ต่างกันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ เอ ไอ เอ้ยเราจะได้ภาพที่ เอ ไอ สร้างขึ้นเนี่ยเหมือนกันนะครับ ดังนั้นลักษณะสำคัญก็คือ keyword หรือคำที่เราสั่งลงไป บางคนสั่งเนี่ยภาพออกมาสวยที่บางคนสั่งแบบนี้ภาพออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อย่างเงี้ยไม่ค่อยตอบโจทย์ไม่ค่อยนู่นนี่นั่น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอะไรครับ ขึ้นอยู่กับคำสั่งหรือ prompt ตัวนี้เป็นสำคัญอ่ะและตัวสุดท้ายแน่นอนครับ มันก็คือคำตอบของเราในนี้แน่ๆ เพราะมันเหลือข้อสุดท้ายละ ทั้ง สาม อันเมื่อกี้เป็นการสร้างหรือ generate ภาพขึ้นมาใหม่ แต่ตัวสุดท้ายตัวนี้ครับ ทักษะหรือความสามารถของเขาคืออะไรครับ คือการเขียนบทความครับ อ่า บทความให้เราจริงๆมันก็ไม่ได้แค่เขียนบทความอ่ะ เขียนทั้งหมดเลย ทั้งบทความ หรือเราต้องการให้เขาสร้างคอนเทนต์ให้เรา เช่นแบบ เราอยากจะมีแบบคอนเทนต์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับอย่างนี้อย่างนี้ ลองสร้างให้หน่อย หรือเราอยากจะได้นิทานในลักษณะนี้ ลักษณะนี้ ลักษณะนี้ สร้างให้หน่อยอย่างเงี้ย ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นตัวนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเขียนบทความ การสร้างคอนเทนต์ หรือการแบบ เขียน story เขียนเรื่องราวได้ อ่า ตัวนี้ครับ ได้หมดเลยนะครับ โดยเขาจะทำยังไง เขาก็จะไปเอาแบบ เอ่อ ความรู้นะครับ จากพวกอินเทอร์เน็ตต่างๆ นั่นแหละนะครับ มาทำการวิเคราะห์ มาทำการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือน เหมือนเราไปอ่านมาหลายๆเรื่อง แล้วเราก็มา generate ให้ตรงกับสิ่งที่เราเนี่ยต้องการมากที่สุด โดย keyword สำคัญเหมือนกันครับ คืออะไรครับ คือเราจะต้องใส่คำสั่งให้ถูกต้อง ให้ตรง ให้ เอ ไอ สามารถเข้าใจและรู้เรื่องได้ ไม่งั้นอะไรครับ เขาก็จะเขียนพวกนี้ออกมาได้ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยตรงโจทย์อย่างที่เราต้องการจริงๆ ดังนั้น keyword สำคัญไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ ตัวไหนก็แล้วแต่ในโลกนี้ keyword สำคัญคือสิ่งหนึ่งก็คือเราจะต้องสร้างคำสั่ง สร้าง prompt ให้เขาเข้าใจ ให้เขาสร้างได้ตามที่เราต้องการจริงๆ อันนี้คือจุดสำคัญนะครับสำหรับตัว เอ ไอ ดังนั้นข้อนี้ครับเขาถามหาตัว เอ ไอ ที่ช่วยให้เราเนี่ยเขียนบทความได้ นั่นก็คือตัวที่สี่ครับ เอฟ อาร์ เอส อี เฟีย ดอท ไอ โอ นั่นเองนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูข้อที่ ยี่สิบสี่ กัน ลักษณะข้อใดต่อไปนี้เป็นลักษณะของ Clickbait ตัวนี้ครับ Clickbait ตัวนี้มันเป็นลักษณะแบบเขาเรียกว่า เออ เราเจอแน่ อ่ะ ขอ ขอก่อนที่จะไปเนาะ อันเนี้ยขอพูดนิดนึง ไอ้ตัวเนี้ยบางคนอาจจะเจอและก็เจอบ่อยมาก แต่อาจจะไม่รู้ว่า เฮ้ย อันเนี้ยมันลักษณะเนี้ยมันคือเขาเรียกว่า Clickbait คือหลอก แปลเป็นไทยคืออะไรครับ หลอก ไม่ใช่หลอกสิ ล่อ อ่ะ หลอกล่อแล้วกัน อ่ะ หลอกล่อให้คลิก อ่ะ หลอกล่อให้คลิก เคยเจอไหม มันมักจะมีแบบ คำแบบให้ชวน ชวนให้เราแบบอยากคลิกจังเลย มันคืออะไรอย่างเงี้ย เช่น เช่นคำว่าอะไรครับ คุณต้องอะไรครับ ไม่เชื่อแน่ อ่า เคยเจอไหม อยู่ๆก็มีโพสต์ คุณต้องไม่เชื่อแน่ ถ้าอยากรู้ยังไงครับ เขาก็ไม่ แล้วทำให้เรารู้สึก อะไรอะ ไม่เชื่ออะไรอะ คือฉันต้องคลิกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย หรือ ชีวิตจะดีแน่ ถ้าคุณทำสิ่งนี้ อะไรอย่างเงี้ย ทำสิ่งนี้ เพียงคุณทำสิ่งนี้ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม เพียงคุณทำสิ่งนี้ อ่า อย่างเงี้ย นึกออกไหม หรือคุณอาจจะมี keyword ประมาณว่า อุ๊ย ชีวิตเขาดี ดีขึ้น เพียง เพียงแค่เขาทำสิ่งนี้ อะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งอึ้ง อุ๊ย น่าทึ่ง คุณต้องไม่เชื่อ คุณต้องนู่นนี่นั่น คุณต้องอยากรู้ ห้าวิธี อะไรต่างๆ นานา แล้วแต่เขาจะสรรหาคำ สรรหา keyword ขึ้นมา เพื่อมาหลอกลวงไม่ใช่หลอกลวงสิมาเขายังไม่ได้หลอกเพื่อมาล่อมาดึงดูดให้เราสนใจที่อยากจะคลิกเข้าไปดูเอ๊ะมันคืออะไรลักษณะนี้คือเขาต้องการเพิ่มยอดคลิกเพิ่มยอดเข้าชมเว็บไซต์หรืออะไรก็แล้วแต่ของเขานั่นเองนะครับลักษณะนี้ซึ่งจริงๆพอเราเข้าคลิกคลิกเข้าไปดูแล้วเนี่ยคำตอบที่เราอยากได้อะมีอยู่ติดเดียวคือคืออะไรอะอย่างเงี้ยแค่นั้นแต่สิ่งที่เขาอยากได้ก็คือการคลิกหรือเขาเรียกว่า traffic ในการเข้าสู่เว็บไซต์ของเขาเท่านั้นเองนะครับลักษณะนี้คือเรียกว่า clickbait นั่นคือหลอกล่อหรือดึงดูดให้เราสนใจด้วยภาพปกหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เรารู้สึกอยากคลิกเข้าไปนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ โดยคลิกเข้าไปแล้วบางทีไม่แทบไม่มีเนื้อหาอะไรมีแค่สองบรรทัดให้อ่านจบอย่างเงี้ยก็มีนะครับดังนั้นข้อนี้ก็ถามว่าข้อใดครับเป็นลักษณะของตัวดังกล่าวข้อหนึ่งบอกว่าอะไรครับบอกว่าเป็นลิงก์ที่แชร์มาเพื่อให้เราเข้าถึงข้อมูลข่าวสารหรือสองครับลิงก์ที่ออกแบบมาเพื่ออะไรครับเพื่อดึงดูดความสนใจให้เราเข้าไปดูสามลิงก์หรือเว็บไซต์ปลอมเพื่อหลอกล่อเอาข้อมูลส่วนตัวหรือสี่ครับลิงก์ที่ส่งมาพร้อมกับอีเมลเพื่อแจ้งสลิปเงินเดือนขององค์กรซึ่งข้อนี้ตอบข้อไหนตอบข้อสองครับเป็นลิงก์ที่มี ภาพหน้าปกหรือชื่อเรื่องชื่อข้อความเนี่ยทำให้เราน่าสนใจดึงดูดความสนใจให้เราอยากคลิกเข้าไปดูนั่นเองดังนั้นข้อที่ยี่สิบสี่ครับตอบข้อสองนะนะครับ อ่ะทีนี้มาดูข้อที่ยี่สิบห้านะครับข้อที่ยี่สิบห้าถามว่าโปรแกรมในข้อใดแตกต่างจากข้ออื่นง่ายๆเลยแค่นี้ดังนั้นดูเหมือนมันจะง่ายถูกไหมครับดังนั้นถ้าเราเนี่ยไม่ได้มีพื้นฐานหรือความรู้เกี่ยวกับโปรแกรมเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่เป็นยังไงครับยากไปทันทีเพราะอะไรเพราะอย่าลืมว่าเราไม่จะไม่ใช่ว่าเราจะรู้โปรแกรมเดียวแล้วเราจบ นึกออกไหมดังนั้นเราจะต้องรู้โปรแกรมทุก choice ว่าเอาแล้วมันอะไรล่ะที่มันต่างกันโปรแกรมนี้ทำอะไรโปรแกรมนี้ทำอะไรโปรแกรมนี้ทำอะไรแน่นอนครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าในการสอบเนี่ยเขาก็จะกำหนดมาอยู่สามโปรแกรมหลักๆอันนี้เลยเอามาดักให้โปรแกรมที่เขาออกสอบมีอยู่สามโปรแกรมนั่นก็คืออะไรครับ Word PowerPoint แล้วก็อะไรครับ Excel อ่าสามตัวเนี้ย ซึ่งเขาระบุในประกาศอยู่แล้วว่าไอ้สามตัวเนี้ยจะโผล่มาแน่ๆนะครับอาจจะไม่ได้โผล่มาครบทั้งสามโปรแกรมอาจจะมาแค่ Excel หรืออาจจะมาแค่สองโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นึกออกไหมดังนั้นก็เลยเอามาให้นิดหนึ่งว่ามาสรุปให้นิดหนึ่งว่าโปรแกรมทั้งสามโปรแกรมเนี้ยคือโปรแกรมใช้งานด้านไหนนะครับซึ่งก็อาจจะไม่ได้ลงละเอียดมากนะเพราะว่าในแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากๆซึ่งก็อาจจะต้องดูเพิ่มเติมนะครับทั้งสามโปรแกรมในเรื่องของเมนูวิธีการใช้งานอะไรที่แตกต่างอะไรที่เหมือนกันทั้งสามโปรแกรมทั้ง Word PowerPoint Excel อ่ะเดี๋ยววนกลับมาที่โจทย์ของเรา ข้อใดแตกต่างจากข้ออื่นอ่ะก่อนที่จะเริ่มเดี๋ยวเอางี้นะครับขอแบ่งเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ ซึ่งโปรแกรมให้เปรียบเทียบจากสามโปรแกรมที่เขาออกมาแล้วกันโปรแกรมที่เขาออกข้อสอบมีสามโปรแกรมขอเปรียบเทียบเป็นอย่างนี้เลยนะครับ มีอะไรบ้างมีหนึ่งคืออะไรครับมี Word ถูกไหม Word มี PowerPoint นะครับ PowerPoint นะครับอ่าไม่พอ เดี๋ยวขออภัยขออภัยเดี๋ยวตีใหม่เอาใหม่นะมี Word PowerPoint และ Excel เอาสามตัวนี้เป็นตัวยึดตัวหลักทีนี้พอเอาสามตัวนี้เป็นตัวยึดแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนว่ามันก็จะมีตัวที่ทำหน้าที่เหมือนเหมือนกันกับตัวเนี้ยอยู่นะครับอ่า Word นะครับ PowerPoint อ่า PowerPoint นะครับและอีกตัวหนึ่งคืออะไรครับ Excel นะครับซึ่งไอ้ตัวเนี้ยสามตัวเนี้ยเป็นของใครครับเป็นของ Microsoft ครับ Microsoft โดย Word ทำหน้าที่อะไรนะครับ Word เนี่ยเป็นโปรแกรมประเภทเอกสารถูกไหมไอ้ Word เนี่ยเกี่ยวข้องกับเอกสารการเขียนรายงานการทำหนังสือราชการอะไรต่างๆนานาอยู่แล้ว PowerPoint ล่ะนำเสนอถูกไหมเกี่ยวข้องกับการนำเสนอหรือว่า Presentation ต่างๆนะครับส่วน Excel เนี่ยเกี่ยวข้องกับการคำนวณนะครับกราฟหรือว่าสูตรต่างๆนานาอยู่ในตัว Excel ทั้งหมดอันเนี้ยคือสามประเภทที่เขาออกแน่ๆแต่ทีนี้มันก็จะมีโปรแกรมที่มีหน้าที่เหมือนกันอ่ามีหน้าที่เดียวกันลักษณะเดียวกันใช้งานเหมือนกันแต่ไม่ใช่ของตัว Microsoft นะครับอ่าตัวที่หนึ่งเอาของ Apple ก่อนนะครับ ฝั่งของ Apple ตัว Word ตัว Word เนี่ยมันจะมีโปรแกรมหนึ่งที่ชื่อว่าอะไรครับชื่อว่า Page อ่านะครับ Page ทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่เหมือนกันกับ Word ก็คือพิมพ์เอกสารนะครับถ้าเป็น PowerPoint ล่ะ PowerPoint จะใช้ตัวที่ชื่อว่า Keynote อ่าตัว Keynote ตัวนี้ทำหน้าที่ในการเป็น Presentation สำหรับออกแบบงานนำเสนอเช่นเดียวกับ PowerPoint เลยและตัวสุดท้ายครับคือ Excel ถ้าเป็นของตัว Apple เนี่ยจะใช้ Number ชื่อโปรแกรมจะชื่อว่า Number เนาะอ่ะต่อมานะครับ เป็นของ Google แล้วกันซึ่งไอ้ตัว Google เนี่ยมันจะมีลักษณะเด่นนิดนึงนะครับตัวนี้จะไม่เข้าพวกอีกเหมือนกันอ่ะดอกจันไว้ก่อน ดอกจันดอกจันดอกจันไว้เดี๋ยวจะอธิบายความไม่เข้าพวกของมันอีกครั้งหนึ่งว่ามันไม่เข้าพวกยังไงนะครับอ่ะถ้าเป็น Google นะครับถ้าเป็น Word เนี่ย ของ Google จะเป็นอะไรครับเป็น Doc ครับเป็น Google Doc นี่ครับ ตัว Google Doc นี่แหละนะครับต่อมาถ้าเป็นงานนำเสนอล่ะเป็นอะไรครับเป็น Google Slide ครับ อ่าตัวสุดท้ายถ้าเป็น Excel จะเป็น Google Sheets ครับนี่ สามตัวทำหน้าที่เหมือนกันนะครับเนาะในในตระกูลเนี้ยนะครับแล้วตัวสุดท้ายตัวเนี้ยเป็นตัวที่ ฟรีเหมือนกันอ่ะอ่าตัวนี้ชื่อว่า Libre นะครับ LibreOffice อ่า ตัวนี้ LibreOffice ซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเขาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะไม่มันจะไม่ได้เสียเงินเหมือนตัวอื่นๆนะครับ ตัวเนี้ยนะครับก็ต้องเสียเงินถูกไหมตัว Microsoft Word PowerPoint เนี่ยก็เสียเงิน Apple เนี่ยแถมมาก็จริงแต่เราก็ต้องเสียเงินเหมือนเขาผูกไปแล้วผูกไปกับค่าอุปกรณ์ไปแล้ว แล้วก็เขาก็ใช้ได้แค่อุปกรณ์เขาเท่านั้นอยู่แล้ว ส่วน Google Docs เนี่ยฟรีนะครับ แต่ว่าก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่จัดเก็บนะเดี๋ยวดอกจันไว้เหมือนกัน แต่ตัวนี้ฟรีเนาะใช้งานฟรีนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นอะไรครับ Writer ครับ ชื่อมันชื่อว่า Writer แต่ถ้าเป็นตัวนี้ชื่อว่า Impress ครับ นี่คือโปรแกรมเกี่ยวกับการนำเสนอ และสุดท้ายชื่อว่า Sales นะครับ Sales เขียนคนละแบบกับ Excel เนาะ อันนี้คือโปรแกรมทั้งทั้ง สาม ประเภทของแต่ละค่ายนะทีนี้เมื่อกี้ดอกจันไว้ว่าเอ้ยไอ้ Google เนี่ยเราดอกจันไว้หน่อยซิว่ามันมันมีความแตกต่างจากเพื่อนอยู่เหมือนกันแตกต่างยังไงไอ้ Google ตัวเนี้ยนะครับมันจะไม่ใช่ซอฟต์แวร์ที่เราจะดาวน์โหลดลงมาติดตั้งที่เครื่องได้นะครับ มันจะใช้เป็นลักษณะของอการใช้บนคลาวด์อ่าตัวนี้นะใช้บน Cloud Computing นะครับเป็น Cloud Computing ที่เราสามารถใช้งานโปรแกรมผ่านอะไรครับเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลย ไม่ต้องโหลดโปรแกรมลงมาติดตั้งที่เครื่องแต่อย่างใดนั่นเอง อันนี้คืออีกจุดหนึ่งที่ไอ้ตัวตัวของ Google เนี่ยแตกต่างจากข้ออื่นนะครับเนาะอ่ะทีนี้กลับมาดูที่โจทย์ของเราบ้าง โจทย์ของเราเนี่ยข้อใดครับแตกต่างจากข้ออื่นเขาถามว่าข้อใดแตกต่างจากข้ออื่น หนึ่ง Microsoft Office PowerPoint PowerPoint เป็นโปรแกรมอะไรครับนำเสนอ อันนี้คือนำเสนอถูกไหมข้อ สอง Apple Keynote Keynote ทำอะไรอ่ะเราดอกอันนี้เมื่อกี้ PowerPoint ตัวนี้เนาะต่อมา Keynote Keynote ทำอะไรครับ Keynote Keynote ก็นำเสนอเหมือนกันเห็นไหม Keynote ก็นำเสนอเพียงแต่ว่าเป็นของใครครับ เป็นของ Apple แค่นั้นเองนะครับสาม Google Sheet Google Sheet ทำหน้าที่อะไรครับ เป็นเกี่ยวข้องกับการคำนวณเห็นไหมเกี่ยวข้องกับการคำนวณและสุดท้าย LibreOffice อะไรครับ Impress Impress เป็นอะไร เป็นนำเสนอเหมือนกัน ดังนั้นข้อไหนครับที่ไม่เข้าพวก นั่นก็คือข้อ สาม นะครับ ตัว Google Sheet นั่นเองคือคำตอบครับ ไม่เข้าพวก เพราะ Google Sheet ใช้สำหรับพวกคำนวณกราฟ หรือว่าสูตรฟังก์ชันต่างๆสำหรับคำนวณหาค่านะครับ การใช้งานก็คล้ายๆกัน ดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ สาม ครับ เพราะนอกนั้นเป็นการเป็นโปรแกรมสำหรับการสร้างงานนำเสนอทั้งหมดเลยข้อต่อมานะครับ ข้อนี้ขอเพิ่มเติมจากข้อที่ซ้ำให้นะครับ เนื่องจากเมื่อกี้ข้อจากที่ก่อนหน้านั้นเนาะที่เป็นข้อ ยี่สิบเอ็ด กับข้อ ยี่สิบสอง เนี่ยซ้ำกันดังนั้น ก็เลยเพิ่มเติมข้อ ยี่สิบสอง มาให้ตรงนี้แล้วกันจะได้แตกต่างนะจะได้ครบ ยี่สิบห้า ข้อนะครับอ่ะแพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์ใดครับไม่มีบริการประเภท e-commerce อยู่ไม่มีนะย้ำว่าไม่มี e-commerce นะครับโดยจุดสำคัญก็คือแพลตฟอร์มออนไลน์ในปัจจุบันเนี่ยมันมีเยอะมากๆและอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ คือมันจะมีร้านค้า มันจะให้ไปเปิดร้านค้า มีการซื้อสินค้าออนไลน์ต่างๆ นานาเต็มไปหมดถูกไหมไม่ว่าจะเป็นหลายเครือหลายแพลตฟอร์มที่มีนะครับ ถามว่าแพลตฟอร์มไหนล่ะที่มันไม่มีอ่านะครับ ตัวที่หนึ่งที่เราคุ้นกันนั่นก็คือ TikTok อะไรครับ TikTok Shop มีไหมมี TikTok Shop อ่าอีกทำอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรครับ มีเรื่องของการทำนายหน้าด้วยอ่านายหน้าคืออะไร นายหน้าก็คือ เราเอาสินค้าไปไปขายแหละ แต่เราไม่ต้องส่งสินค้าไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เอาไปเสนอขายให้คนที่เข้ามาดูเนี่ย รู้สึกว่าอยากซื้อพอเขาซื้อผ่านลิงก์เราเนี่ยเขาก็จะได้เราก็จะได้อะไรครับ ได้ค่าคอมมิชชั่นหรือค่านายหน้ามา นั่นเองเป็นส่วนแบ่งเล็กๆน้อยๆจากจากสินค้าประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีระบบนายหน้า ซึ่งในเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเนาะ นะครับ อันนี้ดอกจันไว้หน่อยเผื่อเขาถาม การทำนายหน้าก็คือการเอาสินค้าไปโปรโมทนั่นแหละ เราก็จะได้ค่าจากตัวนั้น วิธีการโปรโมททำยังไง เขาจะใช้การให้เราแชร์ลิงก์นะครับ ลิงก์หรือการติดตะกร้า เราจะมักจะใช้คำนี้เลย มักจะใช้คำว่าติดตะกร้าถูกไหมการติดตะกร้าตัวนี้คืออะไรครับ มันก็คือการแนบลิงก์นั่นแหละ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้แบบว่าแนบลิงก์เป็นลิงก์ยาวๆ มันดูไม่สวย มันดูไม่น่าสนใจ มันดูไม่น่ากด เขาก็เลยเปลี่ยนรูปให้มันเป็นรูปแบบการติดตะกร้า ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือลิงก์นั่นแหละ เมื่อเรากดไปที่ตะกร้า มันก็จะพาไปยังหน้าที่เราจะต้องซื้อ เอ้ยเขาจะต้องซื้อถูกไหม พอเขาซื้อเนี่ยแน่นอน พอเขาซื้อเป็นยังไง เราก็จะได้ค่านายหน้า เพราะเขากดลิงก์จากเราไป แต่ที่แต่จุดที่สำคัญนะครับ จุดที่สำคัญนะ เวลาที่เขาจะให้ค่านายหน้าเนี่ย เขาจะนับลิงก์สุดท้าย หรือที่เรียกว่า last click ครับ อ่าบางทีเนี่ยเขากดของเราไปดีๆ กดลิงก์จากเราไป เรากำลังได้ค่านายหน้าได้ดี อยู่ๆเขาไปกดอะไรไม่รู้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก่อนที่เขาจะซื้อ เขาอาจจะไปกดของคนอื่น กลายเป็นว่าเราไม่ได้ค่านายหน้าละ คนอื่นได้ได้แทนเรา เพราะอะไร เพราะคลิกสุดท้ายของเขาเนี่ยเขาไปคลิกใคร คนนั้นจะได้นึกออกไหมเรียกว่า last click คนนั้นจะได้ทันทีเนาะดังนั้น ไอ้ตัวนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญ ตัวต่อมานะครับ Facebook Facebook มีไหมมีครับ เรียกว่า Market นะครับ Marketplace นะครับ ตัวนี้นะ Marketplace ซึ่งมันก็จะมีให้เราโพสต์ขายใน Facebook นั่นแหละ ตัว Marketplace ก็สามารถโพสต์ได้นัดคุยต่างๆ นานาได้ เช่นเดียวกัน แล้วก็มีการขายสินค้า ซึ่งก็อาจจะเป็นได้ทั้งรูปแบบร้านหรือเป็นแบบ ซี ทู ซี ก็คือทั้งเราไปโพสต์ขายเองก็คือเป็นลักษณะของผู้ใช้งานทั่วไปกับผู้ใช้งานทั่วไป ซื้อขายกันทั่วไปนั่นเองนะครับ ตัว Twitter อ่ะข้อนี้ตอบข้อสามนะครับ Twitter เนี่ยยังไม่มีระบบตะกร้าขายสินค้าชัดเจน ไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าเราโฆษณาหรือเอาลิงก์ไปแปะเฉยๆเนี่ยก็ก็พอได้แต่ไม่ถือว่าเป็น e-commerce ครับ เพราะว่ายังไม่ใช่การ ขายหรือมีการแลกเปลี่ยนสินค้ากันบนแพลตฟอร์มเลยเหมือนแพลตฟอร์มตัวอื่นนะครับ ไลน์ เองก็จะมีเหมือนกันครับเรียกว่า ไลน์ Shop ตัวนี้ก็มีนะครับตัวนี้นะ ไลน์ Shop แล้วก็ไปซื้อสินค้ามีการจัดส่งสินค้าต่างๆนานาผ่านตัวแอปพลิเคชัน ไลน์ ได้เลย และอีกตัวหนึ่งนะครับเพิ่งเพิ่งปิดตัวไปนะครับตัวนี้ดอกจันไว้หน่อยนะนั่นก็คืออะไรครับ Instagram อ่านะครับ Instagram ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเพิ่งปิดตัวไปมีนะแต่ว่าเหมือนจะปิดตัวไปแล้วปิดตัวแล้วเมื่ออะไรครับเมื่อธันวาปี สองพันยี่สิบสี่ นี่ที่แล้วนี่เองนะครับปิดตัวไปเพราะว่าตัว Instagram ก็เป็นส่วนหนึ่งของ Facebook เนาะเขาก็เลยเหมือนย้ายทั้งหมดในฐานทั้งหมดเนี่ยมาให้ทำการซื้อขายกันบน Facebook ไปเลยดีกว่านะครับดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยถ้าเขาถามแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีช้อยไหนที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีเลยนะครับไอ้ตอบไอ้นี้ได้เช่นตัวเนี้ยยกตัวอย่างเช่นช้อยข้อเนี้ยบังเอิญบังเอิญไอ้ตัว Instagram มาแทน Twitter เราก็ต้องตอบอะไรแทนครับ Instagram เพราะเขายกเลิกไปแล้วก็เทียบไปได้กับว่าไม่มีนะครับเนาะประมาณนี้อ่ะโอเคครับข้อสอบชุดที่สามก็จะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้งในชุดที่สี่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีครับ